สวัสดีค่ะทรายนะคะ วันนี้ทรายจะมารีวิว ครีมรองพื้น Crystal zin ไม่หนาไม่เป็นคราบไม่เยิ้มนะคะ เดี๋ยวจะลองดูว่าโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวจะทาที่มือให้ข้างหนึ่งแล้วเปรียบเทียบอีกข้างหนึ่งนะคะว่าเนียนหรือเปล่า เพราะตอนนี้ทรายใช้อยู่ แป๊บหนึ่งนะคะ เนื้อครีมเป็นเนื้อใยไหมนะคะ นี่นะคะ ลองเทดูได้เลย เป็นเนื้อใยไหม แต่จะลองเกลี่ยให้ดู การทามันอยู่ที่ความปกปิดนะคะ บางคนถ้าไม่ได้ปกปิดอะไรก็ทานิดเดียวก็ได้ มันจะไม่หนามาก เนื้อครีมเป็นเนื้อครีมที่เกลี่ยง่ายนะคะ พอเราทาปุ๊บ มหัศจรรย์คือกลายเป็นแป้งเลย <laughs> เป็นเนื้อครีมที่เกลี่ยง่ายมาก ตอนนี้กลายเป็นแป้งแล้ว เราจะเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ กันแดด ห้าสิบ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เลย นี่นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ นี่ค่ะ ดูชัดๆเลย เห็นไหมคะ เป็นเนื้อครีมที่ติดไปกับเนื้อเราเลย ดูได้เลย เห็นไหม นี่ค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ กันแดด สามารถใช้ทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งตลับได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูเปรียบเทียบให้ดูอีกรอบหนึ่ง ปึ้ง เห็นไหมคะ มันไม่หนาเกินไป เพราะบาง เพราะครีมบางตัวมันจะหนาเกินไปอะค่ะ แต่ถ้าคนที่อยากปกปิดหนาๆได้ ทาให้หนาไปเลยได้นะคะ นะคะ ดูเลย ถ้าทากับหน้าก็จะขาวแบบนี้ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ของ ออร่าไวท์ Crystal zin นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะ ราคา สามร้อยห้าสิบ เป็นเนื้อบางเบา เนียนนุ่ม เป็นเนื้อใยไหมนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ลองใช้กันดู ขอบคุณค่ะ